สวัสดีครับวันนี้กับผมเด็กชายไทยเวชมนกูดเป็นผู้สื่อข่าวจากชุมนุมสื่อสารมวลชนสาธิตพระนคร วันนี้เราอยู่กับนักกีฬาปิงปองที่มาเข้าร่วมการแข่งขันสาธิตราชภัฏสัมพันธ์ครั้งที่ สามสิบสี่ ช่อระพิมพ์เกมที่จังหวัดกาญจนบุรีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวินันท์หนองห้างชื่อเล่นชื่อจีนครับมาจากโรงเรียนสาธิตราชภัฏอุบลครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงจีธาพรกริยาพันธ์ ชื่อเล่นชื่อเชียร์ มาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลค่ะ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้มาเล่นกีฬานี้ครับ
เพราะว่าปีที่แล้วไม่มีคนลง กลัวเพื่อนไม่ได้ลงก็เลยมาแข่งค่ะ
อ่าช่วงเด็กๆผมค่อนข้างติดเกมครับพ่อก็เลยให้ผมมาเล่นกีฬานี้ครับผม
เนื่องจากว่าแข่งมาแล้วความรู้สึกระหว่างการแข่งคืออะไรครับ
ก็อึดอัดนิดหน่อยฮะแต่ก็สนุกดีครับ
เออตื่นเต้นค่ะ
แล้วก่อนแข่งเนี่ยเราก็ต้องมีการซ้อมถูกไหมครับอะไรเป็นอุปสรรคระหว่างการซ้อมครับ
ก็เพื่อนที่แบบเก่งกว่า แล้วก็อยากเก่งเหมือนเพื่อนบ้างอะไรประมาณนั้นค่ะ แล้วก็อยากพัฒนาตัวเองไปขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าบางอย่างมันก็แบบทำสู้ไม่ได้ก็ประมาณนั้นนะคะ
บางทีก็ตีไม่ได้บ้างตีได้บ้างฮะแต่ก็พยายามทำได้ครับ
แล้วได้เตรียมตัวสำหรับการแข่งขันครั้งนี้มายังไงครับ
ซ้อมเรื่อยๆฮะซ้อมเรื่อยๆอย่างเดียวเลยฮะ
ก็ซ้อมเยอะๆค่ะ
แล้วสุดท้ายอยากบอกอะไรกับนักกีฬาคนอื่นที่มาเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ไหมครับ
สู้ๆนะคะ ยังไงทุกคนก็ทำได้อยู่แล้ว
อยากให้สู้ๆนะฮะซ้อมเยอะๆแล้วก็ทำให้เก่งๆฮะผมก็อยากเจอคนเก่งๆเหมือนกันนะครับผมอ่า
น่าสนใจครับขอบคุณสำหรับการแข่งมาสัมภาษณ์ครั้งนี้ครับสำหรับวันนี้ผมเด็กชายชัยวัฒน์ บุญกุลขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับ